สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาส่งสารท้ารบให้กับคนที่กินจุที่สุดใน Online Station นะคะ นั่นก็คือเซียนนอตโตะนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ แป้งได้พกหลอดนี่เลย หลอดซ่าฮายกก๊วนนะคะ ซึ่งเป็นหลอดที่ยาวมากๆเลยค่ะ มาดูซิว่าเซียนเนี่ยจะประชันกับแป้งได้หรือเปล่า และใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ ไปลุยกันเลย ไปไหนกันหมดวะ พี่ชะโมก
ฮะ
พวกเซียนไปไหนหมดอ่ะ พี่อิ๋วก็ไม่อยู่
อ๋อพวกเซียนเหรอเห็นว่ามีประชุมสำคัญอยู่
ประชุมอะไรอ่ะ วันนี้เราต้องแข่งกันนะ
ตอนเช้าเขามีงานเข้าเขาประชุมกันอยู่เนี่ย
เอา
พี่ก็ปั่นงานอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราไปหาในห้องประชุมดีกว่าไป
นี่นะนี่นะนี่อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเวลาเล่นเราเล่นอย่างนี้เข้าใจไหม
โอ้แต่ว่าบอสด่านสองนี่แม่งมูฟตามไปนั้นพอดีเลยนะ
อะไร บอสเบิร์ดอะไร เซียน
อะไร
ไหนบอกเราจะแข่งกันไง
ก็นี่ไงเดี๋ยวเรา
เนี่ยหนูเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว
ประชุมก่อนประชุมก่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยประชุมเนี่ยประชุม เห็นไหมเนี่ย
ประชุมอะไรมีระเบิดแม่เหล็กด้วย นี่เอาขาออกก่อน
ไม่เดี๋ยว
ระเบิดฟ้า
มันคือการประชุมวางแผนไง
อ้าวแล้วพี่ชะโมบอกว่าเซียนประชุมอยู่เซียนเล่นเกมเหรอเนี่ย
ประชุมบอมเบอร์แมนอยู่บอมเบอร์แมน
โอ้ เซียนน่ะ
แล้วไม่ทำอะไรให้มาทำอะไรจะทำอะไร
วันนี้เราจะมาแข่งนี่เลยหลอดซ่าฮายกกวน
อ๋อ โอ้ยไม่มีปัญหาพี่อิ๋ว ผมว่าถ้าน้องจะแข่งกับเราเนี่ยผมว่าไม่ไหว
เฮ้ย หลอดเจ๋งอ่ะ
หลอดเท่ดีแต่
นี่แล้วดูตรงนี้ด้วยนะนี่มีหน่วย
นะ
พี่ว่าระดับแป้งเนี่ยเลเวลยังไม่ถึงดูจากสารล่างแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สารล่างด้วยยากระดับน้องแป้งเนี่ยต้องระดับแรงล่างหน่อยเจอเทียนเท่าๆกัน
ไหนใคร
จับตั้ง
เฮ้ยให้นี่ลุย
จับตั้งลุย
ฮะ
ไป
ลุย
อ้าวเหรอ
เออ
มาเร็วดูด
โอเคด้วยเหรอ พี่แป้งอันนี้คือพอพี่แป้งดูดเสร็จจะต้องใช้อันนั้นต่อ
เฮ้ยเรามีสองอันเรามีสองอันเราแข่งกัน
อ๋อมาสองอันโอเค
ใช่ จะบอกว่าหลอดมันมีหลายชนิดหลายแบบนะคะ
เตะ
อุ้ยหลอดหลุดเอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงค่ะหลอดนี้มันต่อได้
อุ้ย
ไป
ตกกระจาย
โอเคเดี๋ยวไปแข่งกันเลยค่ะ
มีหลอดหลุดด้วย
มีหลอดหลุดด้วยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็มาบุกออฟฟิศของ Online Station นั่นเองค่ะแล้วพี่แป้งเนี่ยก็มาท้ารบนะคะทีมงานของ OS นั่นเองและ
บอกเลยว่า
คนที่จะมาแข่งกับแป้งนั่นก็คือ ติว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 
จับจ้า
ไม่เหมือนโดนบังคับมา
หน้าตาอยากแข มาก
บอกเลยว่าแป้งเนี่ยห้าวมาก
ครับ
ที่กล้ามาท้าทายสุดยอดขุนศึกนักกิน
เราจะใช้หลอดดูดน้ำอันนี้นะคะซึ่งมันสวยงามมากๆเลยแล้วก็เหมาะสำหรับหน้าร้อนด้วย
ไม่อันนี้เอามาจากไหนเนี่ย
อันนี้เอามาจากเซเว่นค่ะ
เฮ้ยเซเว่นเขามีอย่างนี้ขายด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ยกำลังบอกเลยนะหน้าร้อนนะ แกะจากรูปดาวนะพันรอบหัวแล้วดูดที่
คือดูดกินน้ำไหมทำไมมันเย็นขมับวะ ตอนนี้
ครับ
ด้านหน้าของคุณผู้ชมนะฮะ มีน้ำอยู่6แก้ว
เย่
และน้ำแต่ละแก้วเนี่ยมีส่วนผสมแตกต่างกัน
ถูกต้อง
มาจากหลายที่
ถูกต้อง
อันนี้เป็นน้ำแร่จากเทือกเขาหิมาลัย
เฮ้ย
ใช่แล้วน้ำแก้วเลยนะคะนั่นก็คือแก้วบิ๊กกัปของ7-Eleven นั่นเอง
ก็จะมีทั้งน้ำอัดลมนะครับทั้งสี่รสแล้วก็มีน้ำชาแล้วก็มีโอตินอะไรอย่างนี้คละกันทั้งหมด6แบบ
ใช่
คือทั้งหมดเนี่ยเราจะรวมกันให้กลายเป็นน้ำปลาเชง
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยว
น้ำหมักจะกินนี่การแข่งดูดน้ำหมัก
ถูกต้องใครดูดแล้วมีเสียงฟุดก่อนคือหมายถึงว่าดูดจนหมดแล้ว จะเป็นฝ่ายชนะ
ครับ
ฝ่ายชนะจะได้มีสิทธิ์การผสมน้ำปลาเชงน้ำแบบเฮ้ยทุกรสชาติให้อีกฝ่ายแพ้กิน
เดี๋ยวต้องเตรียมย้ายจับจางหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนชนะมันอยู่ตรงนี้
เห่าหอนหน่อยลูกเห่าหอน
แฟนเป็นคนพูดไม่เก่งค่ะแต่ทำเอาจริงนะ
เอ้ย
ไม่คือผมจะอยู่ OS นะแต่วันนี้ผมเชียร์แป้ง
ไอ้ยา
ผมจะอาสาเป็นคนปรุงน้ำสุดพิเศษให้น้องจับจางสุดที่รักกิน
ยิงชุบ อะไรวะโอ้โห
แค่ยิงชุบก็ชนะแล้วเว้ย
เดี๋ยวเราต้องวัดก่อนอันไหนดีนะ
นี่มีคำ
อ่ะ
เนี่ยมันต่ำกว่าประมาณ2มิลลิเมตรเนี่ย
เชื่อพี่อิ๋ว เชื่อพี่อิ๋วนะครับ
คือระดับน้ำต่ำกว่าถึง2มิลลิเมตร
เลือกไปลูกจับจางเลือกมาสัก
เลยเหรอ
เลือกดิโหดูดิโคตรขี้โกง
อันนี้ก็ได้
ทำไมเด็กทีมพี่โอ๊ตขี้โกงอ่ะ
อะไรอ่ะยัง
เขย่า
เอาหลอดจุ่มก่อนเอาหลอดจุ่มลงไปให้ถึงน้ำก่อนแล้วตะลุมพร้อมโอเคพร้อมนะครับ
ครับ
3 2 1 เฮ้ยดู
บุ๊บ
แล้วอันนี้มันโดนอะไรวะอันนี้ชาเย็น
มาดูแว่นไอ้แป้งเลย
อะไรอีกนิดนึงลูก
ดูแรงๆแม่ดูแรงๆดู ดู ไอ้แป้ง
ไอ้จับจังแรงไม่พอสายสั่น แรงดูไม่พอ
ขอโทษนะ
เฮ้ยเร็วๆระหว่างเขาเลยแล้วรีบดูดิ
หมดแล้วกินหมดแล้ว
เฮ้
ก็จะบอกว่าพี่อิ๋วก็ว่านะคะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดนะคะ
เตรียมย้ายจับจางหน่อยนะเตรียมย้ายจับจางหน่อยนะ
เราทำเลยดีกว่า
เรียกว่า
เงียบเลยฝั่งผม
จับจางไดโวดีกว่านะครับ
แม่จะบอกว่าจริงๆแล้วไซส์หลอดขนาดไม่เท่ากัน
เอาเหรอ
ใช่เหรอพี่แป้ง
ของเรามันยาวกว่าเยอะ
จุ๊บแจงเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
เนี่ยทำไมเราแพ้
เอาละฮะเรามาเฉลยกันสักนิดนึงดีกว่านะฮะว่ามีน้ำอะไรกันบ้างนะครับ
อันนี้จับจางได้ไป
ชาเย็นนะคะ
ชาเย็นนะครับ
ที่ zbing ของ zbing นี่ดูจากสีหลอดนี่ไม่ต้องบอกนะว่าเป็นโคคาโคล่า
ใช่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ยาแก้ไอ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ไม่ใช่อันนี้โค้กค่ะ
ครับผมแล้วก็ตามด้วยสไปซ์ครับ
เป็นสไปซ์นะคะน้ำใสไหลเย็นสไปซ์นั่นเอง
สไปซ์นั่นเองโอเคต่อไปดูสิโอวัลติน
โอวัลตินนะคะ
โอวัลติน
อันนี้คืออุปกรณ์การปิดนี่ใครเป็นคนคิดวะเนี่ย
ทีมงานเรานี่แหละต่อ
ต่อไปเป็นน้ำส้ม
น้ำส้ม
โอ้ยกินน้ำส้ม
อันโน้ตให้พี่อยู่เปิด
โอ้ได้ไปกินน้ำส้มไหม
อันนี้
เป็นน้ำแดง
น้ำแดงนะครับก็ประมาณนี้
ใครมีกุมารก็ถือว่าดีต่อใจ
ครับผม
มะกรูดมะแรงมะนาวฮะ เมื่อกี้จะมีช็อตหนึ่งที่แม่แบบเลอด้วยอะ
มาถึงช่วงเกมลงทัน
ครับผมนี่ฮะ
แป้งที่
เราได้เตรียมแก้วใสไว้แล้ว
เพื่อให้เห็น
บางอาจมาท้าเรา นะครับแล้วแพ้
เราอยู่พวกเดียวกันนะ
ผู้ชนะฮะเชิญครับ
เย้โหเด็ดมากพี่แป้ง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อันนี้รู้ว่า
เราโดนด้วยเราโดน
เมื่อกี้บอกว่าพี่แป้งชอบนะคะ
อันนี้น่าเกลียดอ่ะ
ตอนนี้นะฮะน้ำเราเริ่มมี layer แล้วนะครับเราจะมี layer ระหว่างล่างกับบนแยกกันระหว่างขุ่นกับใสนะครับ
แจ้งเหมือนเป็นบาร์เทนเดอร์
สวยงามแล้วนะฮะเริ่มสวยงามแล้วครับผม
โอ้ เทน้ำเต็มแก้วมาเลยครับผม
แล้วก็ปิดฝาฮะเอามืออุดรูไว้เอามืออุดรูไว้แล้วเช็ค เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยสนุกแล้ว
ดีนะแป้ง
พี่อิ๋ว
เรียกว่า
หนูมีเรื่องจะบอก
เรียกว่าคล่องแล้วกันแป้ง
หนูมีเรื่องจะบอกทุกคน
ว่า
เอางี้ในฐานะที่ผมเป็นผู้ร่วมทีม
ครับ
เดี๋ยวผมขอรับผิดชอบแก้วนี้เอง
เฮ้ย
ผมไม่เทอีกเหรอ เอาอีกเหรอ
หนึ่งได้ยัง
ห
นึ่งสองฮึบ
โอ้สีสันเป็น
โอ้ดูสีครับสีมีการผสมผสานกันนะฮะระหว่างสีอะไร
ก็ยังไงวันนี้นะคะพวกเราก็มาเล่นกันอย่างสนุกสนุกค่ะถ้าใครอยากได้เจ้าหลอดนี้นะคะก็ไปซื้อ Slurpee นะคะหรือว่าเป็น Big Gulp ก็ได้ค่ะไซส์ใดก็ได้นะคะเพิ่มอีก20 บาทนะคะก็สามารถได้ห หลอดสวยๆแบบนี้ค่ะเอามาเล่นกับเพื่อนๆได้สนุกสนานด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยเซลฟี่ก็สวยด้วย
เป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างวะน้อง
เห็นตาไหม
เสียงมันชัดมากขออนุญาต
ลองดูขนาดพี่อิ๋วยังโอเค
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราชาว Online Station แล้วก็พี่แป้ง zbing z จุดคงต้องขอตัวลาไปก่อนให้เขาหลุดหมดนะคะรับรองว่าหมดแน่นอนแต่จะคุมอย่างดีเลย กินเข้าไปสำหรับวันนี้นะคะพวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ครับ
พี่อิ๋ว
น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆ ของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ